ก็มันเจอเจอหลากหลายอยู่แล้วนะปัญหานะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าอันนี้ตัวนี้จะจริงๆแล้วก็ในรถโตโยต้าก็ ก็มีนะที่ที่เจอเจอกันนะครับก็
ครับ อืม
คืออาการพวกนี้มันเป็นอาการที่เราเจอบ่อย
ครับผม
ถามมาตอบได้เลย
นี่ ถามมาคุณผู้ชมถามมาเหอะศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้าเก้านะ
อือหือ
เอส เอ็ม เอส มาถามก็ได้นะคะที่
ใช่
สี่ หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ สี่ ครับ
ครับ
เจอบ้างไหมเจอเจอปัญหาบ้างไหมพี่หนุ่ย
ยัง
เจอไหมเจอไหม
เจอเรื่องความร้อนอะตอนวางแรกๆหม้อน้ำเดิม
อ๋อ อ๋อหม้อน้ำเดิม
อ่า
หม้อน้ำเดิมพี่ลีก็
ใช่ใช่ต้องต้องเพิ่มเพิ่มหม้อน้ำ
ต้องเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นมิเนียมหรือระบายดีหน่อย
ครับ อ่าฮะ
ครับ
อืมก็เป็นปัญหาของหม้อน้ำ
หม้อเล็ก
หม้อเล็กไปหน่อย
หม้อเล็ก
นะครับ
หม้อเล็ก <laughs>
ต้มไม่สุก <laughs> ไม่ใช่
อ่าหม้อน้ำหม้อน้ำนะครับ
อ๋อต้มไม่พอ
นะเออครับ
<laughs> นะระบายไม่ได้ถึงเครื่องใหญ่นะฮะ
เพราะว่าเครื่องเครื่องใหญ่ไง ครับ อื
โอ้โหสุดยอดมากเลย
ม ครับ
แล้วพวกระบบทั่วไป พูดกันต่อ
ระบบทั่วไปในการดูแลรักษาก็ไม่มีอะไรมากครับก็เช็คเช็คโดยทั่วไปโดย
อืม
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอ่าตรงตามกิโลเมตรที่เราวิ่งอะไรเงี้ยครับที่น้ำมันชนิดน้ำมันที่เรา
ครับ ครับผม
อ่าเติมลงไปว่าได้สักกี่พันกี่หมื่นโล
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์
อืม
หม้อน้ำรั่วซึมพวกนี้ครับ
ครับผม พวกเครื่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะในพวกแบตเตอรี่ทั่วไปนี้มันช่วย มันเกี่ยวไหมมันกินไฟเยอะไหม
กินไฟเยอะไหมไม่เยอะครับไม่เยอะยกเว้นว่าเราจะมีอุปกรณ์เสริมอย่างไฟไซเรนอะไรต่างๆนะครับ
อืม ก็เป็นเหมือนเครื่อง standard ทั่วไปนะฮะ
ใช่ครับก็
โอเค
ในการสั่งจ่าย
อ่ะมีสายเข้าอีกแล้วพี่เลความฮอตบอกเหอะถามมาเหอะตอบได้ปัญหาเดิมๆนะฮะโอเคเลยรับสายเลยดีกว่าสวัสดีครับ
อ้า ว ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อสมานครับผม
โอ้ยพี่สมานเจ้าเก่าเปล่า
ครับ
เคยโทรมาใช่ไหม
ครับสวัสดีครับเคยโทรมาอยู่ครับ
นั่นเลยจาก จากที่ไหนจากที่ไหนนะจากที่ไหน
จากลพบุรีครับผม
โอ
ลพบุรีนั่นไงนะน้ำลงแล้วเนาะ
้
ครับผม
โอเคนะเดี๋ยวพี่สมานฟังจากโทรศัพท์นะครับปิดเสียงทีวีเลยแล้วกัน
ครับผม
อืมมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเชิญถามได้เลยครับ
เออมีมีคำถามอะครับผม
ครับ
อยากถามว่ารถเนี่ย ระหว่างเกียร์ออโต้กับไม่ออโต้เนี่ย แรงเท่ากันวิ่งเท่ากันเนี่ยไอตัวไหนมันจะประหยัดน้ำมันกว่าครับ
แรงเท่ากันวิ่งเท่ากัน
อ๋อแรง วิ่งเท่ากัน
ปลุกดิ
ครับ
จริงๆเนี่ยเป็นถ้าเกิด อ่าในออกต่างจังหวัดแล้วกันนะครับเกียร์ออโต้จะประหยัดกว่าเพราะเกียร์ออโต้เนี่ยจะใช้รอบเครื่องยนต์น้อยกว่านะครับ
อืม อือฮึ
ครับผม
อ่าฮะ แล้วก็ถ้าในเมืองก็จริงๆเกียร์ออโต้ก็ได้เปรียบนะครับ
ใช่
เพราะออโต้ออกมาเพื่อเป็นรถแบบประหยัดอะ
ครับผม
ถูกต้องฮะ
ไม่ไม่มีไว้ซิ่งอ่ะจริงๆแบบรถจ่ายกับข้าวรถแม่บ้านอะไรเงี้ยนะครับ
เมื่อกี้ถ้า
ครับ
อือฮึ
ความเร็วเท่ากัน
อือฮึ
สมมุติร้อยยี่สิบ
อ่า
อันไหนประหยัดกว่า
ออโต้ครับ
ออโต้เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าออโต้เนี่ยจะใช้รอบเครื่องยนต์น้อยกว่า
อืม
นะครับอัตราทดก็จะต่างกัน
อืม เนาะเพราะว่าเกียร์กระปุกเราต้องมีการผ่อนคลัตช์ใส่อะไรอีก
ใช่ต้องแบบจังหวะ
จังหวะอีก
ปื๊ดป๊าดโยก
อื ม
อ่าอย่างเงี้ย
อือฮึของพี่สมานใช้รุ่นอะไรอยู่นะ
ใช้ตอนนั้นผมใช้ไอ้ไอ้ เชฟโรเล็กอะครับ
เชฟโรเลตนะฮะ
เชฟโรเล็ต
โคโลราโดนะครับ
โคโลราโด
อ๋อ
ทีนี้ทีนี้ปล่อยไปแล้ว
เออ
ครับ
ครับ
ทีนี้กำลังศึกษาไอ้อีซูซูอยู่ไงอีซู
อ
อืม
ซูอยากได้ออืโต้ไอแคทนะครับ
ม
โฉมใหม่หมดนะนะ
ตัวใหม่เนี่ย
อืมอืม
โฉมใหม่หมดใช่ไหมพี่พี่สมาน
ครับผม
โอ้โหนะก็น่าสนใจนะตัวนี้
ครับ
อื
ครับ ก็เลยอยากสอบถามว่าเออ
ม
มัน มันจะต่างกันไหมระหว่างที่ว่าออโต้กับกระปุกเนี่ยครับ
อืมคือว่าจะเลือกใช้จะคือว่าจะเลือกตัว
อืม
Isuzu โฉมใหม่หมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้โห
ตัวออโต้นะครับ
ก็ดีนะ ก็ดีก็ดี
อืม
ใช้ได้
นะก่อนหน้านี้มีพี่กรณ์นะครับผมที่ทดสอบรถมาออกรายการแล้วนะ
อือฮึ
เดี๋ยวยังไงถ้าเชิญเขามาต่อนะจะให้บรรยายเลยด้วยกันจะรีบซื้อเลยหรือเปล่า <laughs> ถามอย่างนี้ก่อน
<laughs> ก็ยัง
ตั้งเป้าไว้เดือนไหน
ว่าจะสอบถามอยู่ว่าบริษัทมันจะปล่อยรถวันไหนครับจองไปแล้ว
อ
อ๋อืเพราะว่าจอง
มจองไว้แล้วเนาะ แต่คุณภาพนะโฉมใหม่หมดนะฮะที่ที่พี่ที่พี่กรณ์นะฮะผมเขาเคยบอกไว้นะในเรื่องของโครงสร้างต่างๆมันปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะจากการที่เป็นเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรมากนะก็มีการ
ครับ
modify นะฮะปรับแบบว่าให้เข้ากับดุจอากาศพลศาสตร์นะฮะ
อือฮึอือฮึ
ที่เข้านะ
หัวกระสุน
มีการอ่าหัวกระสุน
อ่า
ในการขับนี่ไม่ต้องกลัวเลยฮะผมโฉบเฉี่ยวไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไรบังลมนะฮะในเรื่องของอากาศนี่ถ่ายเทปกตินะฮะพี่สมานครับยังไงโอเคนะเดี๋ยวยังไงทิ้งเบอร์ไว้แล้วกันนะเดี๋ยวถ้า ผู้ชำนาญการ Isuzu ตัวใหม่มาแล้วกันนะ
อือฮึอือฮึ
เดี๋ยวเราจะให้พี่สมาน
ครับ
เป็นคนแรกเลยที่รับสายนะโอเคนะครับพี่สมานครับเดี๋ยว
ครับ
ครับพี่
ฝากเบอร์ฝากชื่อไว้ที่ทีมงานของเราด้วยนะ
ครับผมครับ
โอเคคร
ขอบคุณครับสวัสัดีครับ
บ
พี่สมานนี่เขาแมนจริงๆนะเขาดูรายการเราทุกวันครับพี่บอกตรงนะอ่ะตอนนี้สายมาอีกแล้วครับฮอตจริงๆนะรับเลยดีกว่าครับผมสวัสดีครับ
นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เอ่อผมชื่อหมูครับผม
คุณหมูนะฮะ
ครับ
พี่หมูโทรจากที่ไหนครับเดี๋ยวปิดเสียงทีวีฟังจากโทรศัพท์นะครับ
ครับผม
ครับผม พี่หมูโทร
พระสมุทรเจดีย์ครับ
พระสมุทรเจดีย์
ฮัลโหลครับ
พระสมุทรเจดีย์
ใช่ฮะ
อ
อ๋อ๋
อ
อือฮึอือฮึ
นะครับ
จังหวัดอะไรนะ
พระสมุทรเจดีย์
ครับผมอ่ะพระสมุทรเจดีย์นะฮะมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเชิญถามได้เลยครับ
มีคำถาม เครื่องเจตัวนี้นะฮะ
ครับ
ผมใช้เครื่องเจเทอร์โบตัวนี้ปรากฏว่าติดแก๊สมาแล้วมันหัวเทียนมาก
แบบนี้เลยหรือเปล่าเจโบ
แบบนี้ครับ
แบบนี้เลย
กินหัวเทียน
อ่า
กินหัวเทียน
ปักปักหนา
พักหนากินหัวเทียนนะครับ
ครับผม
ครับผม
อ่า
รู้สึกว่ามันกินหัวเทียนมากประมาณพันสองพันโลต้องเปลี่ยนชุดหนึ่งนะ
อือหือ
อืม
เยอะไปนะ
ติด
ไวมากไวมาก
ครับ
พี่หมูติดแก๊สด้วยใช่ไหม
ครับ ติดแก๊สติดแก๊ส
เมื่อกี้บอกติดแก๊สด้วย
อ่ะ ครับต้องเสก
อือหือ
อืมติดแก๊สมา
ปัญหากินหัวเทียน
กินหัวเทียน เดี๋ยวนะ อ่าสัญญาณหายไป
สัญญาณหายเลยฮะ
อ่าฮะ
ฮัลโหลครับพี่
อ่าครับครับ
อ่ะ อ่ะปัญหาเลยดีกว่า
อ่ากินหัวเทียนเป็น หนึ่ง เจ แซด Turbo นะครับ
ใช่
ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
อ่าตัวนี้เลยก็ แนะนำอ่าพี่หมูนิดนึงนะครับว่าอ่าให้ช่างที่ติดตั้งแก๊สนะครับว่าแก๊สที่เราสั่งจ่ายลงไปเนี่ยบางไปไหมครับ
อืม
ฮะถ้าแก๊สบางเนี่ยก็หัวเทียนก็จะ
สึกหรอ
ร้อนแล้วกินเร็วมากเพราะว่าเป็นรถระบบอัดอากาศ
ร้อน
นะครับก็
อืม
ให้จูนหนานิดนึงนะครับไว้ง่ายนะครับ เพิ่มแก๊สลงไปอีกหน่อย
อืม
ตอนนี้โอนมาหลายครั้งแล้วหลายครั้งละประมาณสี่ห้าครั้งอะ
ทำอะไรมานะ
เคยใส่ไอ้มิเลเนียมนะฮะหรือเทียมมิเลเนียมก็ใช้ได้ ไม่ไม่ไม่นานนะครับประมาณพันกิโลเองก็เริ่มมีอาการสะดุดตัว
อืมผมแนะนำเป็นแพลตินัมนะครับ หัวเทียน
แพลตินัมลองแล้ว
ครับ เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวจะใหญ่
อืม
คือ
หน่อย
ปากค่อนข้างเหนื่อยนะฮะ
อืม จูนจูนไปจูนมานี่จูนร้านเดิมเลยหรือเปล่าฮะ
เกี่ยวกับรถ อ่าร้านที่เขาจำหน่ายมาครับผม
ร้านที่จำหน่ายเลย
อืม
ใช่เทคบางบัวทองอะครับ
อ๋อ
อื ม
แพทเขารู้สึกว่าแพทจะเป็นคนนำเข้า
อ่าฮะ
ครับ
ลอง
ต้องต้องต้อง
ลองลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนสถานที่ไหม
เออต้องต้องลองลองจูนดูฮะว่าเพราะว่าถ้าเกิด
เออ
ถ้ามัน มันน่าจะมีอันเดียวเพราะว่าตรงนั้นเขาเป็นเป็นคนจัดจำหน่ายอยู่แล้วครับ
อืม
จัดจำหน่ายแต่ในเรื่องการติดตั้งนี่ถ้าอันนี้ผมไม่ได้ว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะ
อืมอืม
บางทีจำหน่ายเพื่อต้องการปริมาณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะผม
ครับบางท
อ่ะอันนี้ก็ต้องดูนะไม่ได้ว่าโจมตีเขานะ
ี อือฮึเพราะว่าบางทีเนี่ยบุคลากรที่เรามีอยู่เนี่ยคนแรกอาจจะเก่งครับ
ครับ
คนคนเก่งก็ออกไปเอาคนที่เก่งรองขึ้นมานะครับมาเซตให้มาอะไรให้อย่างนี้ครับ อ่าเป็นทุกองค์กรครับอันนี้ในเรื่องของพนักงานหรืออะไรพวกนี้ครับ
อืม
อ่าคนเก่งอาจจะไม่อยู่
ที่นี่มีปัญหาไหมมีปัญหาไหมในเรื่องของหัว
นะฮะ
ไม่ไม่ไม่มี
เทียน
เออคุณหนุ่ยจูนที่ไหนนะลอง
อืม
เอ
ลองแนะนำได้ไหม่
อของผมไปไปไปทำที่เมืองเอกอะ
อืม
เมืองเอก
เมือง
เมืองเอก
ใช่ไหม
เอก
ปทุมธานี
อ๋อที่ใช้อยู่
อืม
ค่ะก็เป็นอู่ทั่วไปอะ
อ่าฮะ
อู่ทั่วไปเหมือนกันนะฮะ
หัวเทียนใช้อยู่ก็เป็นหัวเทียนเข็มธรรมดา
อ่าแต่
อืม
อืมเข็มธรรมดา
อันนี้เป็นของอะไรฮะที่ติดตั้งอยู่อะครับยี่ห้ออะไร
เออยี่ห้อ จี ไอ ครับ จี ไอครับผม
จี ไอ
จี ไอ
อ๋อ
ชื่อเหมือนทหารบกสหรัฐ
จี ไอ Joe <laughs> ไม่ใช่นะอืมอ่ะเอาต่อต่อต่อ
โอเคโอเค ครับ
ครับผม
ก็
ครับ
มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่ครับ
อ๋อไม่มีครับมีเรื่องนี้เดียว
อ๋อครับนั่นนะฮะก็อ่า
อ๋อ กี่ปีแล้วนะกี่ปีแล้วต้องถามด้วยก่อน ที่ติดตั้งมาใช่ครับ
ติดตั้งมาใช่ไหม ติดตั้งมา ไม่น่าจะเกินปีครับก็หนักมาเรื่อยๆ
ไม่เกินปี
ไม่เกินปีเด็กหัวเทียนสองพันโลมันมันถี่มากอ่ะถี่มากอ่ะ
แต่หัวเทียนสองพันโลนี่มัน นะ
อืม
ผมเปลี่ยนประมาณสักสามสี่ครั้งแล้วอ่ะ
เฮ้ยผมว่าลองหาร้านจูนเจ๋งๆดีกว่านะฮะ
ครับ อ่าฮะลองลอง
เปลี่ยนเปลี่ยนร้าน
ผมว่าช่วยได้เยอะนะครับผม
ดูครับ
อืมแต่ใช้น้ำมันไม่เป็นไรนะ
ลองลอง ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่าแก๊สเนี่ยมันจะร้อนกว่าน้ำมัน
นั่นไง อัตราการเผาไหม้ด้วยไง
ใช่ครับ
กว่าใช่ไหม
ใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่ครับผมเพราะว่าถ้าพี่ใช้น้ำมันปกติเนี่ยเรามาเปลี่ยนมาใช้แก๊สเนี่ยมันส่งผลอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อือ โอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่หมูฝากชื่อและเบอร์โทรไว้กับทีมงานเราด้วยนะฮะรุ่นรับเสื้อ I am Man นะครับขอบคุณคร
ครั
บั
บ นะเหมือนรถเคยใช้น้ำมันอ่ะนะ
ใช่ครับ
ก็เหมือนคนอ่ะแฟนใครก็แฟนใครถูกป่ะ
นั่นน่ะนะเปรียบกับแฟนเลยนะน้ำมันกับแก๊สเนี่ย
อ่านะ อ้าว มันก็แน่ล่ะครับนะ
เออนะแต่เรื่องมันการกินหัวเทียน สองพัน โลนี่มันโหด
เออมันไวอ่ะมันไวมันโหดมากอ่ะเออ
มันโหดร้ายมากเลยนะ เพราะว่าแบบถ้าใช้น้ำมันเขาปกติใช่ป่ะแต่เวลามาใช้แก๊สแล้วเนี่ยหัวเทียนไปเงี้ย
อือฮึอือฮึ ใช่
คือว่าต้องการจูนเลยใช่ไหมฮะพี่ลีครับ
ใช่ครับ ครับเกิดบางไงเรียกว่าบาง
บางไปใช่ไหมแต่จูนหลายครั้งแล้วนี่สิก็ต้องอยู่ที่ทีมงานอย่างที่ว่านะเอออันนี้ก็มีส่วนนะ
ฮะ นะนะนะเออ มีส่วนครับมีส่วน
อ่ะคุณผู้ชมมีปัญหาข้อสงสัยอะไรนะครับหรือว่าจะจุกจิกเล็กน้อยก็ได้นะหรือว่าจะโทรมาถามนี่เลยประสบการณ์สุดยอดของพี่หนุ่ยนะฮะพูดคุยกันได้นะฮะกับทีมงานนี้เลยนะฮะศูนย์มนูธรรมสนโชคชัยนะครับผม
นี่ ใช้เองพิสูจน์เอง อืม
ถามถึงเครื่องเจของพี่หนุ่ยก็ได้นะทำมายังไงนะ
ได้ครับ
ออกเงินเองใช้เองทำเอง modify เองหมดนะฮะไม่แบบไม่พึ่งทาง
ชอบมากเลยข้างหลังอ่ะชอบมากเลยสติ๊กเกอร์ข้างหลังอ่ะ
อืม ลองลองเข้าไปนอนนะฮะ
เออไม่ไม่ไม่สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์เออ
นึกว่าชอบด้านหลังนะฮะ
ไม่สติ๊กเกอร์เออ
อ่ะคุณผู้ชมยังโทรได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เวลาเรายังเหลืออีกพอประมาณนะสองสามสายนะฮะ
อือฮึ ได้สองสามสายอยู่นะ
อ่ะโทรมาเรื่อยๆดีกว่าทียิปก็ได้นะครับผมศูนย์สองหนึ่งหกเจ็ดสี่หนึ่งเก้าเก้านะครับหรือว่าใครที่สงสัยมากจริงๆอ่ะอยากจะคุยกับพี่ลีอ่ะคือว่าเจอเจอปัญหาเนี้ยโตโยต้านะ
อือฮึ ได้ครับได้อือฮึ
ได้เลยได้ครับนะพี่ลีเลสซิ่งครับยินดีรับใช้ท่านผู้ชมนะโทรกันเข้ามาครับ
อือฮึ อ่า
เอส เอ็ม เอส มาทักทายกันก็ได้นะสี่หนึ่งสองสามสามศูนย์สี่นะครับอือหือนะ ดูเครื่องนี้
อืม
มิตซู
ครับ
แอล สองร้อย
ครับ
วางเครื่องอื่นได้ไหมนอกจาก J เนี่ย
จริงๆก็ได้หลากหลายนะขึ้นชื่อว่าดัดแปลงเนี่ยได้หมดนะ
ดัดแปลงได้หมดเลย
ใช่ขึ้นชื่อว่าดัดแปลงนะฮะ
อืม
ยาวตัดสั้นต่อไม่พอแก้แย่ซื้อใหม่
<laughs> อะไรนะอีกรอบ
อ่า ยาวตัด
ยาวตัดสั้นต่อ
สั้นต่อไม่พอแก้
ไม่พอแก้
แย่ซื้อใหม่
แย่ชื่อใหม่
อืม
แม่ถ้ามันเป็นไอ้นั่นของเรานี่คงจะดีนะคอนเซ็ปต์เนี่ยเออนะ
ไอ้ไม่ได้ ไม่ได้ละ ไม่เพราะว่าขึ้นขึ้นชื่อว่าดัดแปลงเนี่ยจะได้หมดนะครับ
เดี๋ยว อ่ะอยากอ่าน เอส เอ็ม เอส จากทางบ้านแล้วเดี๋ยวดูกันนิดนึงนะครับผมเพิ่งรู้ว่าอะไรเนี่ย ปอเต็กตึงต้องอะไรนะฮะ รถปอเต็กตึงต้องแต่งด้วยอืม
อืม
ต้องแต่งไหมความจำเป็นเนี่ย
ความจำเป็นแล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่ใช่ไหม
แล้วแต่ครับ
แต่ความแรงเนาะ
ก็
การกู้ภัยการขับรถความเร็วความรวดเร็วเลยกว่านะเราต้องเรียกว่าความรวดเร็วเนาะ
ฮะ
อ่ามันเป็นอย่างนี้ครับก็คือ
ต้องมาก่อน
รถรถที่มีแรงม้าเนี่ย
อืม
จริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องขับเร็วนะครับ
ครับผม
ฮะ
แต่เราเอาไว้เพื่อในการแซงในที่
ใช่
อืม
คับขันปลอดภัยครับ
ครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
นี่นี่นี่
การออกตัวใช่ไหมฟลุป
ฮะ
ไม่สมมติว่าระยะกระชั้นชิดที่เราต้องแซงต้องอะไรเงี้ย
ฟ้าบ ถ้ารถมีที่มีความเร็วมันจะดีกว่า
ดีกว่าครับก็คือ
อัตราเร่งมันเร่งแล้วเข้า
อืม
เรา
ได้เลย
เราไม่ได้ซัดลูกเกียร์อยู่แล้วนะครับ
อืมหือนะอ่ะก็เครื่องปกตินะฮะอย่างที่ทราบกันดีเดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่าอ่าน
นะฮะ
เอส เอ็ม เอส ทางบ้านกันดีกว่านะอืมแต่งเยอะมากอ่ะทำด้วยใจจริงๆโอ้โหนี้นะก็ยินดีนะฮะผมเพราะว่าพี่หนุ่ยเขาแมนจริงนะอะไรจริงนะฮะ
ครับ อ่า
ก็ส่งกันเข้ามานะฮะพูดคุยทักทายกันนะครับผมสี่หนึ่งสองสาม